สวัสดีค่ะ คนเกิดวันที่ สิบแปด นะคะ เลขหนึ่งพระอาทิตย์นะคะ มีความเป็นผู้นำสูงค่ะ เลขแปดเป็นกำลังของเลขพระอังคาร ซึ่งเป็นเลขศัตรูกับของทางด้านพระอาทิตย์นะคะ ก็จะเหมือนมีราหูเล็กๆคอยอมเราอะค่ะ ข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้น บทเตือนของคนวันที่ สิบแปด นะคะ คือเป็นคนเก่งนะคะ ทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะ มีคุณธรรมค้ำชูช่วยเหลือนะคะ บริวารให้ความเกรงอกเกรงใจค่ะ แล้วก็จะสามารถนะคะ ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ได้ดีด้วย แต่ด้วยความที่ว่ามีกำลังพระอังคารนะคะ ตามหลัง เพราะฉะนั้นการอยู่กับผู้ที่มีอำนาจนะคะ เหนือกว่าเราอะค่ะ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ บางครั้งเขาก็ให้โชค ให้คุณ ให้วาสนาบารมีเราได้ แต่บางครั้งนะคะ ถ้าเกิดไม่เข้าตาในช่วงจังหวะชีวิตลงเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะพลิกชีวิตเราคว่ำลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนวันที่ สิบแปด มีโอกาสขึ้นถึงจุดสูงสุดของชีวิตได้นะคะ ด้วยวาสนาของเลขนะคะ แต่ก็มีโอกาสนะคะที่จะโดนนะคะ อุปสรรคในชีวิตนะคะ นะคะ พลัดตกลงมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เกิด หนึ่งแปด เนี่ยจะต้องเอาลักษณะของทางธรรม เพราะหนึ่งบวกแปดได้เก้าค่ะ ต้องเอาพลังของคุณงามความดีศีลธรรมตรงนี้ค่ะ เข้ามาเกื้อกูลตัวเองด้วยนะคะ จะทำให้เรานะคะสามารถประคับประคองชีวิตได้อย่างสมบูรณ์นะคะ เลขหนึ่งแปดนะคะยังถูกโฉลกกับงานที่เกี่ยวกับงานการทูตงานต่างประเทศนะคะ งานราชการต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเติบโตนะคะ กับงานทางด้านนี้ได้ค่ะ งานธนาคารการเงินได้หมดเลยนะคะ การเงินค่ะดวงนะคะ จะมาด้วยอำนาจวาสนาบารมีที่ตนสะสมขึ้นมาเอง แล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ เกื้อหนุนของเรานะคะ แต่บางทีอาจจะหมดเปลืองไปกับการคบค้าสมาคมค่ะ เลี้ยงดูบริวารเพื่อนฝูงนะคะ บางทีเนี่ยเงินอยู่กระเป๋าไม่นานมันก็ต้องมีจ่ายไปเพื่อเสริมอำนาจบารมีของเราเข้าไปนะคะ ในหน้าที่การงานหวังผลในอนาคตนะคะ แต่สำคัญค่ะ คนเกิดวันนี้อย่าไปค้ำประกันให้กับใครหรือทำสัญญาแทนนะคะ มีโอกาสที่จะเรียกว่าโดนหักหลังสูงมากนะคะ อาจจะต้องแบกภาระหนี้สินแทนคนอื่นได้ หรือว่าจะต้องชดใช้หนี้ให้กับคนอื่นในครอบครัว ก็ต้องระมัดระวังการใช้เงินนะจ๊ะ ความรักค่ะ ก็จะเป็นคนลักษณะที่ว่ามักจะมีความคาดหวังในความรักสูง บางทีผิดหวังขึ้นมาปั๊บก็อาจจะเจ็บปวดนะคะ แล้วก็เข็ดกับความรักนะคะ หรือเนื้อคู่ก็อาจจะมาจากคนที่มีประสบการณ์ความรักมาแล้วมีความเป็นม่ายมานะคะ แต่เนื่องจากคนหนึ่งแปดเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ บางทีทิฏฐิมานะนะคะ จะทำให้ความรักไม่มีความสุขได้ เพราะนั้นก็ต้องลดทิฏฐิมานะรู้จักให้อภัยนะคะ ตรงนี้หันหน้าเข้าหากันก็จะทำให้ความรักยั่งยืนได้นะคะ สุขภาพค่ะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการด้านการใช้สายตาอ่านะคะ ต้อลมต้อกระจกต้อหินนะคะ หรือจะเป็นโรคหัวใจนะคะ หัวใจไขมันอุดตันต่างๆนะคะ ก็ก็ต้องหมั่นนะคะ ควบคุมนะคะ ลักษณะของการกินนะคะ การพักผ่อนและการออกกำลังกายให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ได้จับงานใหญ่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ ความระมัดระวังหรือความเครียดอาจจะมีสูงค่ะยังไงนะคะ คนวันที่ หนึ่งแปด นะคะ ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างดี แต่ก็ให้ระมัดระวังในการประคับประคองตัวอย่างมีสติใช้คุณธรรมนำทาง ก็จะประสบความสำเร็จได้นะจ๊ะ สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ